อยากลง
เอามาเรามาอยู่เดือนมาเดือนหนึงเลยไป
เอาไปลุงเอาลุงไม่เล่นหลังลุงสิ
เอามาใส่ถุงให้ลุงถ้าลุงโอ้ยจีนแม่
ร้านจะรับร้านรับตะเวน
เอาไปลุงไว้
เมื่อวานพี่2 ทุ่มรับเลยดิขานี่แล้วเข่งมา
เอานวดให้อาร์ต
นวดให้อาร์ตหน่อยนวดอาร์ตอืดอืดโอ้โอ้ยรันโอ้โนโน่
จะทำอาร์ต
ปล่อยเขา
บ๊ายบายไปแล้วนะคะ
บ๊ายบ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 ายยายอาร์ตโนโนโนอาร์ตเร็ว
ไปแล้วนะคะ
อาร์ต
ไม่สนเลย
ตีอาร์ต
กำลังเล่นอาร์ต
ตีแล้วไปเอาเถอะ
ตีเลยตีเลย
ขาอาร์ต
ตีเลยตีเลย
มีเอียงในกระเป๋าอาร์ต
เพลงมันไปฮอตแอลเลยนะกระเป๋าเลยชิมขนมอร่อย
กระเป๋า
ขอบคุณแม่อางนะขอบคุณแม่อางค่ะ ขอบคุณก่อน
ยายอางโทรมาเหรอเอาให้เหรอ
ค่ะขอบคุณขนมป้าอางหน่อยค่ะ
อร่อย
เจ็บกระเป๋าเจ็บ
เขานั่งกิน
เจ็บ
เจ็บเหรอลูกนะอาร์ตเจ็บเหรอ ถามสิ เจ็บมากไหม
มาก
เจ็บมาก
นวดให้ลุงหน่อยเร็ว ใครจะนวด นวดขอนวดเร็ว
กินเขาไปกินเขาจกไปกินจับเลยกินยาไปไม่อยากแก้ไขย่างดินั่งดีก็ว่ามันพาราบ้านเขาไหมมันเป็นยาประเทศนอกไหมอเมริกา
โอ้เหยียบคือกันโอ้ยมันผิดดำเดี๋ยวเนาะ
เหยียบเลยเหยียบเลยเหยียบให้อ่อนขาแข็ง เหยียบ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 แล้วก็นวดจังสินี่นวดจังสินวดจังสินวดหลังนี่นวดหลังเว้ยไปสินวดหลังน้อยเนาะไปสินวดหลังให้เนาะนี่เนาะไปสินวดต้นคอให้เนาะนี่เนาะมันแผลอยู่รถเกิด นวดมาหนักเลย No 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 เดี๋ยวปิดตัวเองลูกเดี๋ยวมันจะปิดตัวเอง มันจะปิดตัวเอง จ๊ะ <laughs> หนีบยาย ไม่ได้ลูก ไม่ได้ ไม่ต้องเล่น ไม่ต้องเล่นนะ มากินกับพี่พลอยนี่ พี่พลอยกินขนม มาดูพี่พลอยกินขนมเร็วๆ กินขนมเลยลูกมา จ้ะ
จะไปหาเฮี้ยนอะไร ไม่โดน ไม่ หนูไม่ขึ้นไป ถ้าหนูขึ้นไปหนูจะได้เหรอ
กินน้ำแน่ กินน้ำแน่
อาร์ตนะคะ จะเหยียบให้อาร์ต
กินน้ำแน่ เอา กอ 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 โอ้ย มันได้เอาให้แม่ลูก
ยายไปเอามาให้คนละกล่อง
โอ้ย จ้า จ้า จ้า
ดีใจ ดีใจ
โอ้ย จ้า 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 มันหมดแล้วจ้า มันหมดแล้วจ้า มันแย่ให้แม่ลูก แย่ให้แม่
ดูดนมมารอหลาน <laughs> มานี่หลานสิญาติเอา
มาเอาพี่ มาเอาพี่
เอามาคนละกล่อง มาให้ยายกล่องหนึ่งด้วย
คนละกล่องเลยค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ ใจเย็นๆ นะคะ ใจเย็นๆ นะคะ เอาพี่จ้าก่อน พี่จ้าก่อน จ้า เอา นี่ก็เป็นของพี่พลอย ของพี่พลอยนะคะ